สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณน้ำค่ะในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะอ่าในวันนี้นะคะ คุณน้ำจะอยู่ในเรื่องเดิมเนาะในเรื่องราวของนะคะ คำเป็นและคำตายนั่นเองนะคะ โดยในวันนี้นะคะครูน้ำนะคะจะมาพร้อมกับการทดสอบความรู้นะคะ ในเรื่องราวของคำเป็นและคำตายนะคะอ่าดูในวันนี้เนาะจะเป็นเสมือนการเล่นเกมเล็กๆเนาะเป็นเหมือนการเล่นเกมกันนะระหว่างครูกับนักเรียนนี่แหละเนาะเป็นการช่วยเหลือกันนะคะ กับแบบทดสอบที่ครูนำนำมาให้นักเรียนได้ลองดูลองทดสอบกันในวันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนเรามาดูกติกากันก่อนเลย อ่ากติกานะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนนะคะสังเกตคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้ แล้วช่วยคุณครูตอบนะคะว่าคำที่กำหนดให้เนี่ยเป็นคำเป็นหรือเป็นคำตายอ่าถ้าพร้อมแล้วนักเรียนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพร้อมแล้ว let's go นะคะ คำแรกจ้านักเรียนเห็นภาพแล้วนักเรียนเห็นเป็นตัวอะไรคะเป็นตัวอะไรเอ่ยมีครีบมีหางนะคะ แน่นอนเลยค่ะคำแรกคือคำว่า ปลานะคะปลาปอปลาลอลิงสระอาปลอลออาปลานะคะปลานักเรียนคิดว่าคำว่าปลาเนี่ยเป็นคำเป็นหรือเป็นคำตายกันเอ่ย ลองช่วยกันคิดสิเอ่ยติ๊กตอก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 คำว่าปลานะคะเป็นคำเป็นนะคะคำเป็นเพราะอะไรคะแน่นอนเลยค่ะคำว่าปลาใช้สระเสียงยาวนะคะปองรออาปานะคะปอปลาลอลิงตัวนี้นะคะเป็นอักษรควบกล้ำเนาะเวลาอ่านเราจะอ่านว่าปลานะคะก็คือจะมีทั้งเสียงของปอปลาแล้วก็ลอลิงเนี่ยควบอยู่ในที่เดียวกันนะคะอ่าเมื่อนำมาบวกกับสระอาซึ่งสระอาเนี่ยเป็นสระเสียงยาวอยู่แล้วเนาะนะคะคำนี้ก็จะถือเป็นคำเป็นนะคะ ต่อมาค่ะคำที่สองอ่านักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรลูกเป็นรูปภาพของอะไรคะดาวเคราะห์สีน้ำเงินกลมๆนะคะเห็นเป็นอย่างนี้ก็คือ โลกอย่างแน่นอนใช่ไหมคะโลกของเรานี่แหละนะคะโลกมนุษย์ของเราเนาะดวงเอ่อเป็นดาวเคราะห์เนาะที่เต็มไปด้วยน้ำทะเลนะคะอ่ามีน้ำทะเลมากกว่าสามส่วนนะคะแล้วก็มีพื้นที่อีกหนึ่งส่วนนะคะอ่ะคำว่าโลกนะคะโลกสระโอลอลิงกอไก่นักเรียนคิดว่าคำนี้เป็นคำเป็นหรือเป็นคำตายกันคะ อ่าหลายคนอาจจะรู้แล้วแหละนะคะสำหรับคำว่าโลกนะคะเป็นคำตายนะลูกเพราะอะไรคะคำว่าโลกเนาะสะกดด้วยสระโอลอลิงกอไก่นะคะอ่ะเป็นคำตายได้ไงก็นี่เลยค่ะนักเรียนอย่างครูได้บอกไปนะคะเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะอ่ะ มาตราตัวสะกดเนี่ยเป็นตัวชี้ชัดเลยว่าใครจะเป็นคำเป็นใครจะเป็นคำตายนะคะซึ่งมาตราตัวสะกดของคำว่าโลกคือมาตราแม่ กกนะคะมาตราแม่กกสะกดด้วยกอไก่อย่างที่คุณนำบอกไปเนาะกอไก่บอยไม้ดอเด็กกระบฏใครเป็นกระบฏผู้นั้นมันต้องตายนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าโลกสะกดด้วยกอไก่จึงเป็นคำตายนะคะต่อมาค่ะ คำที่สามอ่ะนักเรียนเห็นภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ อ่าเป็นมีแหล่งน้ำแหละมีแหล่งน้ำแล้วก็มีเป็นเหมือนหินล้อมรอบนะคะคำคำนี้คือคำว่าบ่อนะคะคำว่าบ่อนะคะบอใบไม้ไม้เอกออ่างนะแต่ออ่างตัวนี้เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะคะ อ่าออ่างตัวนี้นะคะเป็นตัวแทนของสระอนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะอ่า สระอเป็นสระเสียงยาวเพราะฉะนั้นนักเรียนตีความได้ง่ายเลยเนาะเพราะคำนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะคำคำนี้ไม่มีตัวสะกดเป็นมาตรากอกาและเป็นสระเสียงยาวเพราะฉะนั้นคำว่าบ่อจะเป็นคำ เป็นหรือคำตายเอ่ยคำ เป็นนะลูกอ่าคำว่าบ่อถือเป็นคำเป็นเนาะเพราะว่าสระอเป็นสระเสียงยาวนะคะอ่าอันนี้ก็ชี้ชัดชัดเจนเพราะว่าหนึ่งเลยเขาไม่มีตัวสะกดอยู่แล้วนะคะเรามาดูกันที่สระเลยนะจ๊ะอาต่อมาค่ะไปอย่างรวดเร็วเด้อนะคำนี้แหละลูกอุ้ยนักเรียนเห็นภาพนี้เนี่ยเขาเป็นตัวอะไรคะเนี่ย ตัวสีเขียวๆมีเขี้ยวงงๆอ่ามีใครดูออกไหมเอ่ยเป็นตัวอะไรนะคะคำนี้คือคำว่า ยักษ์นะคะยอยักษ์หันอากาศกอไก่ สองฤาษีทันตคาตนะคะอ่าข้างบนนะคะเป็นไม้ทันตคาตนะคะอ่า คำว่ายักษ์นะคะยอยักษ์หันอากาศกอไก่เนาะอันนี้คือตัวที่ออกเสียงนะคะส่วนสอฤาษีกับทันตคาตเนี่ยเขาไม่ออกเนาะเราจะเรียกว่าสอการันนะคะข้างหลังจะไม่ออกเสียงเพราะฉะนั้นเราจะมาดูที่ตัวที่ออกเสียงเลยนะคะก็คือ ยักษ์ข้างหน้ายอยักษ์หันอากาศกอไก่นักเรียนตีความเลยว่าถ้าเห็นกอไก่เป็นมาตราแม่ กกมาตราแม่กกเป็นคำเป็นหรือคำตายลูกคำเป็นหรือคำตาย อ่ามาตราแม่กกเป็นคำตายนะคะอย่างหนึ่งนะคะที่ชี้ชัดชัดเจนเลยว่าเขาเป็นคำตายเพราะอะไรคะอย่างที่เราเคยบอกไปนะคะ หันอากาศมันมาจากสระอะไรลูกสระอะนะคะสระอะซึ่งเป็นสระเสียงสั้นอยู่แล้วด้วยเนาะเมื่อมาเจอกับแม่กกนะคะแน่นอนเลยว่าเป็นตายซ้อนตายเลยค่ะทั้งเป็นสระเสียงสั้นแล้วก็เป็นมาตราตัวสะกดแม่กกคือเป็นในคำกระบฏด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเป็นคำตายเด้อนะคะต่อมาค่ะคำนี้นะคะอ่านักเรียนนะคะเขานึกออกไหมเอ่ยว่าเป็นคำว่าอะไรนะคะ คำคำนี้นะคะ เป็นภาชนะนะเอาไว้ใส่น้ำดื่มอ่าหลายคนตอบไปแล้วมันคือคำว่าขวดนะคะ ขอไข่วอแหวนดอเด็กนะคะแต่ถ้าเวลาสะกดจริงๆนะคะถึงรูปร่างมันเป็นแบบนี้นะคะแต่จริงๆเวลาสะกดเราต้องสะกดว่าขออัวดอขวดวอแหวนตรงนี้นะคะคือตัวแทนของสระอัวนะคะสระอัวสระอัวเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวสระอัวเป็นสระเสียงยาวนะคะแต่คำคำนี้นักเรียนอย่างที่คุณนำเคยบอกนะคะนักเรียนจะต้องพิจารณาจากอะไรเป็นสำคัญนะคะพิจารณาจากตัวสะกดเป็นสำคัญนะคะขออัวดอขวดคำว่าขวดสะกดด้วยตัวดอเด็กเพราะฉะนั้นนะคะดอเด็กตรงนี้อยู่ในมาตราแม่กดชัดเจนนะเพราะฉะนั้นนะคะคำนี้เป็นเป็นหรือตายลูกคำเป็นหรือคำตายเอ่ยเป็นคำตายนะคะอ่ามาตราแม่กดเป็นกระบฏเขานั้นมันต้องตายนะคะอันนี้ก็ไม่ยากเนาะเห็นชัดเจนนะคะต่อมาค่ะอ่ะคราวนี้นักเรียนเห็นอีโมจิตัวนี้ไหมอีโมจิตัวนี้เป็นอะไรคะอีโมจิหน้าตาดูจิ้มลิ้มพิมพ์พาวตัวนี้นักเรียนคิดว่ามันเป็นอารมณ์ของอะไรเป็นการแสดงภาพของอะไรคะเขากำลังอะไรอยู่ลูกอีโมจิตัวนี้กำลังอะไรอยู่ลูกกำลังยิ้มนะคะอ่ะคำว่ายิ้มนะคะยิ้มยอยักษ์สระอีไม่โทโมม้านะคะยออีมอยิ้มไม่อ่าไม่โทยิ้มนะคะอ่ะคำว่ายิ้มนะครับนักเรียนคิดว่าเป็นคำเป็นหรือคำตายคำว่ายิ้มเป็นคำเป็นนะคะเพราะอะไรลูกนักเรียนอ่าดูที่ตัวสะกดเลยง่ายสุดนะคะดูตัวสะกดเลยนะคะคำว่ายิ้มสะกดด้วยมอม้ามอม้าอยู่ในมาตราแม่กลมอันนี้ชัดเจนเพราะว่าเขามีแค่ตัวเดียวในมาตราของเขานะคะมีแค่มอม้าตัวเดียวในมาตราของเขาเพราะฉะนั้นเราดูได้ง่ายๆเลยนะอ่าคำว่ายิ้มสะกดด้วยแม่กลมเพราะฉะนั้นถ้ามาตราตัวสะกดเป็นมาตราฝั่งคำเป็นนะคะเราก็บอกเลยว่าตรงนี้เป็นคำเป็นอย่างแน่นอนถึงแม้นะคะสระอิจะเป็นสระเสียงสั้นนะคะอ่าแต่ทว่าเขาไม่ได้มีผลเลยเลยเด้อเรามาดูที่ตัวสะกดเลยนะคะก็คือถ้าเป็นแม่กลมเป็นคำเป็นอย่างแน่นอนนะคะต่อมาค่ะอันนี้คือตัวอะไรที่นักเรียนน่าจะเคยเห็นตามทุ่งตามท่านักเรียนน่าจะเคยเห็นบางตามฟาร์มตามอะไรอย่างเงี้ยอ่าตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าแพะนะคะแพะร้องไงลูกแพะมันร้องแบะแบะนะลูกนะอ่าแพะนะคะแพะพอพานนะคะสระแอะนะคะสระแอะพอแอะแพะนักเรียนลองตีความซิว่าตรงนี้จะเป็นคำเป็นหรือคำตายลูกอ่าตรงนี้ใช้สระเสียงสั้นนะคะสระแอะนะคะไม่มีตัวสะกดซะด้วยนะคะอันนี้นะเรามาตีความที่เสียงของสระได้เลยนะคะแพะพอแอะแพะสระแอะเป็นสระเสียงสั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นคำตายนะคะอ่าเป็นคำตายเพราะเขาใช้สระเสียงสั้นนะคะอ่าและก็ไม่มีตัวสะกดด้วยเนาะอ่าต่อมาจ้า อ่าอันนี้เป็นคำสุดท้ายแล้วนะจ๊ะลองมาดูกันสิว่าตัวนี้คือตัวอะไรนักเรียนเคยเห็นไหมลูกตัวนี้นี่ อ่าที่นักเรียนเห็นงงๆตรงเนี้ยนะคะเป็นเสมือนเขี้ยวเนี่ยนะอ่านักเรียนคิดว่าตัวนี้คือตัวอะไรคะ อ่าเห็นเขี้ยวงงๆนะคะตัวนี้นะคะก็คือด้วงนะคะอ่าด้วงเนี่ยจะมีหลายประเภทนะคะ ทั้งแบบเป็นเขาที่เป็นเขาชนอ่า เขาบนเขาล่างอ่ะนักเรียนนั่นเคยเห็นใช่ไหมที่นักเรียนเรียกอ่า แมงคามน่ะนั่นแหละนะตรงนั้นก็เป็นด้วงนะลูกนะด้วงเนี่ยมีหลายประเภทเลยมากมายทั้งด้วงสามเขาด้วงห้าเขาก็มีอ่ะอยู่ที่ว่าเราจะพบเจอกับตัวไหนนะคะคำนี้นะคะคำว่าด้วงนะคะอ่าดอเด็กไม้โทสระอัวงองูนะคะคำว่าด้วงเนาะอันนี้นักเรียนก็ตีความได้เลยว่าถ้าเป็นงองูอยู่ในมาตราแม่กงมาตราแม่กงเป็นคำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ดูไม่ยากนะคะอ่า ก่อนที่เราจะจบคลิปจากกันไปนะคะขออนุญาตเนาะมอบการบ้านสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะมีการบ้านให้เป็นแบบทดสอบเนาะสักหกข้อแล้วกันนะคะให้นักเรียนดูคำดังต่อไปนี้นะลูกแล้วเนาะไปตอบคำถามสิว่าคำที่กำหนดให้เนี่ยทั้งหกคำเนี่ยเป็นคำเป็นหรือเป็นคำตายคำไหนเป็นคำเป็นคำไหนเป็นคำตายครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้อย่างแน่นอนเนาะไม่ยากนะจ๊ะอ่าสู้ๆเด้อนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนำนะก็ขออนุญาตเนาะ จบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะแล้วพบกันใหม่เนาะในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามเด้อนะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ